สวัสดี พี่ๆน้อยทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนครับวันนี้ ผมเห็นไอ้พี่ FC เข้ามาเยอะผมจะมาเปิดหมวกก่อน ผมมาเปิดหมวกก่อนแล้วผมยืมซอหน่อย ไม่ได้ตังค์ขาไม่ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ๊ย
โอ้ยวันนี้มันเยี่ยมตลาดเฮียใช้หนูมันเป็นยังไงวะ เอ้ย น้องเต๊ะน้องเต๊ะ น้องเต๊ะอยากกินไส้ทอดตรงนู้นหรือเปล่า
ไป
ฮะ
มองตรงนั้นสิ
อะไรอ่ะ
มืดตื้อเลยไม่เห็นอะไรเลย
ครับ เอ้ยอยากกินหรือเปล่าน่ะอยากกินหรือเปล่า
ช้างหรือริโอ
โอลีไง เอ้า
ไม่ เราแสดง MV อยู่
เอาเหรอ
ไป
อะไร โอ้ย ตะกี้เดียดคักว่ะ
อยากได้ดาวดวงนั้นไหม
ดาวอะไรอ่ะ ไม่เห็นดาวเลย
ไม่
ไหนมาเดินเดินดูทางนี้
ไปอยากได้ดาวดวงนั้นไหม อยากได้
จะไปเอามาให้เหรอ
แป๊บหนึ่งไปดมกาวก่อน
ได้
ไป
อะไร
เรารอวันนี้มานานแล้วนะ
รอวันนี้คือวันอะไร
วันที่ปายเลิกกับไอ้หน้าตีนั้นน่ะ
อะไอ้หน้าตีมันเป็นคนยังไง
ไอ้นักร้องคนนี้มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละกูว่าแล้วนะ
เขามาเปิดหมวกฮะ
ปาย ต้องการเท่าไหร่
ต้องการเท่าไหร่เท่าไหร่คืออะไรอ่ะ
ค่าดองอ่ะ
อ๋อค่าดองเหรอ ก็ยังไม่รู้นะตอนนี้ค่าดองอ่ะ
โลโล test โล ฮัลโหล
ถึงเขาไม่มีเงินค่าดองเดี๋ยวเราจะหาแต่งเธอเอง
อ๋อ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว
50 บาท
โอ้ย
สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในตลาดนะตอนนี้ครับผม
อุ้ยไป
วันนี้ผม
คนเปิดหมวกหน้าตาไม่ดีมากเลยอ่ะ
เออ
ขยับออกไปได้เขาพ่นยางใส่มานี่
เขาจะมาดีเลยตรงนี้เนี่ย เขาจะมาดีอะไรตรงนี้เนี่ย
ขอถามสักคำหนึ่งเถอะเมื่อไหร่กูจะได้ฟังเพลง กูพูดกันจะไม่มีอะไรจะพูดอยู่แล้ว
จะเร็วไปไหมที่จะพอผลงานเพลงนี้ ผมคิดว่า มัน ผมคิดว่าผลงานเพลงนี้มันยังไม่ค่อยเหมาะกับตลาดที่นี่สักเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยโอ้
ครับพี่
ทำไมที่เดียวไม่ได้
ครับ
คุณจะร้องเพลงไหนจบแบบนี้ไม่ได้ ร้องให้มันจบเพลง กำลังจะควักตังค์
ผมคิดว่าผลงานเพลงนี้มันยังไม่เหมาะกับพี่ๆที่อยู่ตลาดนี้ครับผม
เอ้า เธอ
ฮะ
ฟ้ายังมีดวงดาวเคียงข้างกัน ฉันไม่มีเธอเคียงข้างกัน ฝนจะโปรยลงมาตอกย้ำใจ หนาว หนาวเกินคำบรรยาย ค่ำคืนเมื่อไม่มองฟ้าไกลใจว่างเปล่า ทุกค่ำคืนเมื่อมองแสงดาว ทุกค่ำคืนเมื่อไม่มีเธอใจมันเหงา หนาวจับใจ ใจคนคอยทำไมมันเหงาอย่างนี้ แต่ละวินาทีทำไมเชื่องช้าจัง คนทางนั้นผมคิดว่าเพลงนี้มันก็ยังไม่เหมาะกับตลาดที่นี่เหมือนกัน ผมคิดว่า ตลาดที่นี่นะช่วงนี้มันเป็นช่วงบรรยากาศลมหนาวด้วยผมว่าเพลงแบบนี้มันไม่โอเคเท่าไหร่ ครับ
นักร้องคนนี้มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ คนกำลังจะซึ้งๆหวานๆแล้วจะไม่ให้ไปติ๊บไปแล้ว
เออ ทำไมร้องไม่จบเพลงเลยครับคุณนักร้อง
ไม่อยากให้จบไง
เออเอาตรงเลย ไหวไหม
ผมร้องเพลงไหวอยู่แล้วผมฟิตอยู่แล้ว
ผมไม่หมายถึงว่าคนร้องเพลงผมหมายถึงว่าค่าดองเอาไหวไหม ไม่ไหวก็หลีกทางคนมีตังเขาจะเดินไหวน้อง อ่ะร้องต่อเถอะร้องต่อ
ผลงานเพลงเมื่อกี้มันยังไม่ใช่ครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเปิดหมวกผมก็จะมีตังค์เยอะอยู่ถ้าผมเก็บไปเรื่อยๆ
ตอนนี้กูกลัวเงินขันหมากเข้าพี่นุ๊กคนเดียวเลยตอนนี้ แล้วพี่ปายก็ไม่ได้อะไรเลยเอางี้
เอาไงดี
เราชิงไปขอเขาไหม
เออ ดี
เผื่อมีคน
ผมไม่อยากให้ใครมาขอผมครับผมต้องไปขอคนคนนั้นครับ คุณวางแผนกันในรถตู้ผมรู้ดี
แล้วเขาคนนั้นเขาเอาหรือเปล่า เอางี้สมมุติภาพได้ไหมสมมุติภาพบนรถตู้ผมถ่ายคลิปมีคนได้ดูคลิปหรือยัง
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะก็ถามกันอยู่อันนี้ก็ทำอะไรไม่เป็นเลย นุ๊ก เอาทำอะไรสิ คือแค่เปิดน้ำใส่แก้วเฉยๆทำไม่ได้ได้ไงพี่
มันจะหก รถมันเคลื่อนที่ตลอดไง
อ๋อจะหกพี่นุ๊กเลยว่าเอ้ยไปถ้าทำแบบนี้ เธอไม่ได้ผัวหรอก ผมก็เลยแบบว่าเห็นเขาหยอกกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแบบนี้มานานแล้วผมก็เลยว่าเอาให้มันสาสมใจเธอเลยไหม แล้วพี่จะตอบว่าไง
ฮะ
เออ
ผมพูดก่อน
เฮ้ย
พูดว่าไง
ก็ดีเหมือนกันเอาไหมก็เลยว่าอย่างงี้ถามเขาเอาไหม
เอาไหมพี่ปายตอบว่า
เฮ้ย ไหวไหมค่าดอง
<laughs>
ได้ไหม
อย่านอกบทเถอะ
เออ
ให้น้องร้องเพลงต่อสิ วันนี้เป็นพี่วันเป็นวันครบรอบ1 วันของพี่คบกัน
ไม่ใช่1 วันสิ
เท่าไหร่หรอเท่าไหร่หรอบี
หนึ่งชั่วโมง พูดไม่ได้ปะ
พี่ครับพี่แปลกใจไหมว่า เดี๋ยว มิดก่อนพี่แปลกใจไหมว่าทำไมผมถึงยังไม่ร้อง
แปลกใจ
ตอนนี้ผมยังจับคีย์ไม่ถูก
ไอ้น้องจะร้องอีกกี่เพลง
ผมขอร้องเพลงนี้ได้ไหม
ตลาดจะปิดแล้วน้องจะร้องอีกกี่เพลงเนี่ย
อีกเพลงเดียวครับ
เอาโอเคเดี๋ยวพี่จะซึ้งๆถ้าพี่ตดติดใจ
เฮ้ย
ถ้าพี่ซึ้งมากผมก็ร้องไม่จบเหมือนเดิม
ไม่ถ้าน้องโดนใจพี่เนี่ยจะได้เท่าไหร่
ผม
หาเอา
ฮะ
เขายังไม่ตอบเขายังไม่ส่งมาเลย
อ๋อ
คือ ผมมีหนึ่งผลงานเพลงมาให้พี่เขาฟังครับ
ไม่ฟังได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาต้องฟังใช่ไหม
ครับ
ต้องฟัง
เป็นเพลง
โคตรเพราะเลยสักเอ้ย
ยังไม่ร้อง เป็นผลงานเพลงที่ ผมอัดไปแล้วครับแต่ผมจะร้องให้ฟังแค่ท่อนเดียวนะ ห่วย ห่วย มันก็ดังเง่าเลย
เดี๋ยวมือกล้องรับกองให้หน่อยนะ เมื่อไหร่มึงจะร้องพี่
แล้วตอนนี้ครับ
เอ้า
แต่กีกเธอกายทุรนทุรายสิเป็นสิตายที่เขาทิมห้องให้ฟูงไฟหอดบออยากอายหอดบอคือสนคนสิสา มือนี้ที่เสียน้ำตา ก็หูว่าก็ย้อนเสียใจ จากดวงตะวันยังคงส่องแสงถึงสีเบิดแง่เธอต้องลุกมือนี่มันทุกมืออื่นอาจสุกลงเดี๋ยว อ่ะ ผมดีดเพลงตัวเองผิดครับ มันเป็น
พี่ คุณเทลงเวทีไหมวันนี้ ผมเทลงเวทีไหมครับพี่
ผมจบแล้วครับ
จบแล้วเหรอ
ครับ
เธอ
ฮะ
เราไปทำงานก่อสร้างก่อนนะ
ไปทำงานก่อสร้าง
จบแล้ว
มันก็ดีแล้วไงก็เราจะจบเหมือนกันเธอ
ผมร้องจบแล้วครับ
เราขอกอดเธอเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมก่อนที่เราไปทำงาน
ไปทำงานเนี่ยเหรอฮะ
ก่อนที่เราจะไปทำงานเราขอกอดเธอครั้งสุดท้ายได้ไหม ไม่ได้หมายถึงกอดไม่ได้หมายถึง กอดเจ้าครั้งสุดท้ายโอ้ย ไม่แฟนจะไปทำงานก่อสร้างแล้วก็กอดอำลากว่าจะได้มาอีกไง
เอากอดสิ
กอดใคร
กอดกันน่ะ
กอดผมแทนก็ได้ ผมมีศักดิ์เป็นนักดนตรีอยู่ในตลาดนี้มาหลายปีแล้วครับ
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มพิษเลย
คือยอมให้ผมกอดไปก็เพื่อ
เอาละ
พี่ยอมให้ผมกอดแฟนผมก็จะไปทำงานแล้วก็แฟนผมก็อยู่นี่ไง ไม่ยอมสักทีไม่ลงสักทีหรอกกูเนี่ย เธอ
เอางี้ อ่ะโอเค
ขึ้นไส้
แป๊บเดียวคนละเรื่อง
คนละวัน
จะกอดใช่ไหม
ใช่
ยืนเฉยๆก่อนมานี่
อะไร
เดี๋ยว คือ